สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะคะร่วมกับสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทยและสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกงจัดงานแถลงข่าวความพร้อมเตรียมจัดงาน Thailand Electronics Circuit Asia สองพันยี่สิบห้า หรือ THECA สองพันยี่สิบห้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมในปีนี้นะคะที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC Bangna โดยในปีนี้นะคะยังได้ขยายพื้นที่การจัดแสดงเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร เพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง สอง เท่าพร้อมต้อนรับบริษัทกว่า ห้าร้อย แห่งนะคะและผู้เข้าชมงานกว่า เจ็ดพัน คนจากทั่วโลกเพื่อแสดงนวัตกรรมนะคะเทคโนโลยีและโอกาสทางธุรกิจในอุตสาหกรรม PCB และ พี ซี บี เอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีคุณนฤชานะคะรองเลขาธิการ BOI พร้อมด้วยคุณพิธานนะคะนายกสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทยคุณแคนนิซุงนะคะประธานสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกงเข้าร่วมงาน
ปีนี้นะครับเราก็จะโฟกัสไปที่ seminar นะครับแล้วก็เอ่อ exhibition นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนครับ seminar เนี่ยปีนี้จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ซี Substrate นะครับแล้วก็เอ่อ Semiconductor นะครับหรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับเอ่อสองก็คือ size ของ Exhibition เนี่ยใหญ่กว่าเดิมเนี่ยสองเท่านะครับเพื่อให้รองรับคนที่มา Exhibitor เนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับแล้วปีนี้เราก็มี Exhibitor เนี่ยมากกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีมากกว่า เจ็ดร้อย Exhibitor นะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยทำ business matching นะครับให้กับคนที่ต้องการ PCB นะครับแล้วก็ entrepreneur ในเมืองไทย enterprise ต่างๆในเมืองไทยให้เจอกับ global leader ใน industry นั้นๆครับผม
ครับก็ตัว ที ซี หรือ Thailand Electric Circuit Center นะครับที่มาที่ไปก็จะมาจากในเรื่องของที่มีการใน สาม ช่วง สาม ปีนี้เรามีการ นักลงทุนนะครับแล้วก็ supply chain เกี่ยวกับด้าน PCB fabrication เข้ามาถึง ห้าสิบ รวมถึงใน supply chain supplier นะครับประมาณ สองร้อยห้าสิบ บริษัทนะครับในช่วง ความคาดหวังของอุตสาหกรรมนี้นะครับที่ต้องมีการเริ่มการ จัดตั้งแล้วก็ทำการผลิตนะครับในช่วง สาม ปีนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังคนการสร้าง supply chain นะครับในการแข็งแรงขึ้น ดังนั้น ทาง industry นะครับมีจุดมุ่งหมายที่จะตั้งตัว ที ซี ซี ที่จะโฟกัสทางด้านเรื่อง technical education นะครับโดยการที่จัดตั้ง รายการผลิตจำลองนะครับที่จะเรียกว่า prototype line นะครับเพื่อจะได้ในเรื่องของการเกิดการ hands on นะครับซึ่งทางนี้เนี่ยเรามีการทำร่วมกับทางกระทรวงอวนะครับแล้วก็ทาง ทางภาครัฐนะครับร่วมร่วมกับทางบริษัทใน supply chain ครับ
จริงเราตั้งใจจะร่วมเลยนะครับ ตั้งแต่ปีแรกนะครับ แต่ว่า agenda ของปีแรกกับปีที่ สอง ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราอยากจะนำเสนอว่า Mitsubishi มี solution มีฮาร์ดแวร์ มีซอฟต์แวร์อะไรบ้าง ที่จะมาทำเรื่อง Smart Manufacturing ในการผลิตลายของ PCB นะครับ แต่ในส่วนของปี สองพันยี่สิบห้า คือ THECA ปีนี้เนี่ยเราเพิ่มลงไปอีกก็คือว่าเราจะร่วมกันสร้าง Supply Chain ใหม่ ในการทำลายผลิต PCB ได้อย่างไร แล้วก็กลุ่มที่เราเชิญเข้ามาร่วมในงาน THECA สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้เป็นกลุ่มบริษัทคนไทยนะครับที่เป็น System Integrator ซึ่งเราได้พัฒนาเทคโนโลยีกับ solution ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องการบริหารพลังงาน เกี่ยวกับเรื่องการผลิตนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการ คิว ซี นะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้เราก็จะมี solution เจาะลึกไปนิดนึงเป็น solution จากกลุ่มพันธมิตรของเราด้วยนะครับ
ก็เอ่อตอนแรกก็คงต้องพัฒนาบุคลากรให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมที่เข้ามานะครับ เพื่อให้มีความพร้อมและเข้าใจใน Basic Fundamental ของ PCB เพราะว่าในการพัฒนา PCB เนี่ยก็สอดคล้องกับทางการพัฒนาเรื่อง Semiconductor ก็คือว่าเอ่อโดย bottom line คือว่ามีการทำ resolution ที่สูงขึ้น ฉะนั้นบุคลากรต้องมีความเข้าใจใน process แล้วก็เครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อให้ตอบรับกับอุตสาหกรรมที่ต้องลงทุนเพิ่ม แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนมากขึ้น
ผมเอ่ออยากจะเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อธุรกิจนะครับ นักธุรกิจนะครับ หรือว่าเป็นนักศึกษา หรือแม้แต่เอ่อทางด้านเอ่อ research นะครับเอ่อทาง professor หรือทุกคนเลยครับ ที่มีความสนใจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับเอ่องาน THECA นะครับ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับ August ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ Hall เก้าสิบเก้า ถึงกับ หนึ่งร้อย นะครับ ผมเชื่อว่างานนี้เอ่อไม่ใช่แค่เป็นงานโชว์เฉยๆนะครับ ยังมีทั้งความรู้ ยังมี business connection ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้สำหรับทุกคนนะในทุกเอ่อทุก industry เลยครับผมครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้านะคะ ได้ที่เว็บไซต์ Thailand Electronic Circuit Asia dot com ได้เลยนะคะ